Hello, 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 how are you? I am fine, I am fine. I hope that you are too. One more. Hello, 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 how are you? I am fine, I am fine. I hope that you are too. วันชัยคุณ สวัสดีครับ Hello student สวัสดีวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะลูกพบกับ teacher สันในวิชาภาษาอังกฤษนะลูกอ่าพร้อมที่จะเรียนหรือยังทุกคน wake up wake up ตื่นนอนกันหรือยังเอ่ยอ่าวันนี้นะครับ teacher ก็จะมีเรื่องมาอ่าสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วใช่ไหมลูกอ่าเพราะฉะนั้นพวกเราหยิบใบงานขึ้นมาหรือว่า worksheet สัปดาห์ที่แล้วพวกเราเรียนเรื่องอะไรลูกโอเคสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่อง letters อ่า letter อะไรลูกพยัญชนะในภาษาอังกฤษตัวอะไรลูกตัว K ใช่ไหมครับ teacher ยกตัวอย่าง king ใช่ไหมครับอ่า king teacher จำได้สัปดาห์ที่แล้ว king ก็แปลว่าราชาหรือว่ากษัตริย์นั่นเองเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนต่อนะครับจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับอ่าก่อนจะทำใบงานทุกครั้งทำอะไรลูกเราต้องทำอะไรครับ อย่าลืมเขียนชื่อพวกเรานะลูกเดี๋ยว teacher จะไม่รู้ว่าเออเป็นของใครนะครับเดี๋ยว teacher จะให้รางวัลหรือว่าให้คะแนนไม่ถูกอ่าพวกเราต้องเขียนชื่อเลยก็อ่าชั้นว่าอยู่ชั้นไหนแล้วอ่าคราวนี้ทุกคนมาดูคำสั่งนะครับชี้ไปตาม teacher เลยก็ได้นะครับให้นักเรียนสังเกตภาพอ่านออกเสียงตาม teacher นะครับแล้วอ๋อเขียนตามรอยประเหมือนเดิมนะครับพยัญชนะในภาษาอังกฤษวันนี้อ่าชูนิ้วขึ้นมาชี้ตาม teacher เลยครับเขายกตัวอย่างภาษาอังกฤษนะครับอ่าวันนี้ก็คือพยัญชนะตัว L อ่าออกเสียงตาม teacher ลูก L อ่า L คราวนี้เขายกตัวอย่างคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะตัว L อ่ามือชี้ไปที่คำศัพท์แล้วอ่านออกเสียงตาม teacher นะลูก Lotus Lotus อ่าไหนใครเคยไปโลตัสอ่าใครเคยไปโลตัสบ้างลูกที่ที่โรงเรียนเราอ่าที่อำเภอเรามีไหมลูกที่แก้งขอมีไหมครับอ่ามีนะครับโลตัสนะครับก็คืออะไรลูกเราเห็นสัญลักษณ์โลตัสไหมเวลาเราไปที่ห้างโลตัสก็คือเป็นอะไรลูกโลตัสก็คือดอกอะไรลูกดอกบัวเก่งมากนะครับดอกบัวเพราะฉะนั้นคำศัพท์วันนี้ที่เขายกตัวอย่างก็คือโลตัสนะครับ Lotus ก็คือดอกบัวนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาหัดเขียนพยัญชนะตัว L เป็นเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ก่อนนะครับ เด็กๆ หยิบดินสอขึ้นมาหรือยังแช่งดินสอนะครับ หยิบขึ้นมาเขียนตามรอยประนะครับ มีสองลำดับนะครับเหมือนเดิมนะครับ มีสองขั้นตอนนะครับเราจะเห็นหมายเลขนะครับ หมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองก็คือ สองขั้นตอนนะครับในการเขียนตัวพยัญชนะตัว L ขั้นตอนแรกนะลูกให้เราวางดินสอลงข้างบนเลยนะลูกบนกระดาษบนรอยประนะครับ บนมุมเส้นนะครับ ตามรอยประแล้วก็ขีดตามเส้นตรงลงมาตามรอยประนะลูกทำพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสาม ขีดลงมา นี่คือลำดับที่หนึ่ง ตามเส้นตรงนะครับ ยกดินสอขึ้นนะครับ แล้วลำดับที่สอง วางดินสอตามแนวนอนนะครับ ตามรอยประ แล้วขีดไป ตามลูกศรนะครับ ขวามือของนักเรียนเราก็จะได้ตัวพยัญชนะตัว L ออกเสียงให้ถูกต้องนะครับลิ้นจะแตะกับเพดานเอาออกเสียงอีกรอบ L อ่า L อ่าก็คือพยัญชนะตัว L นะครับอ่าอีกอ่าอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งลูกอ่า พร้อมหนึ่งสองสามขีดตามแนวเส้นตรงลูกชืบยกดินสอขึ้นแล้ววางดินสอลงขนานอ่าตามแนวนอนนะครับ ก็จะได้พยัญชนะตัว L อ่าที่ถูกต้องนะครับ เขียนให้หมดเลยนะลูกพยัญชนะตัว L ซึ่งเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ คราวนี้เรามาดูตัว L ตัวพิมพ์เล็กโอ้โหง่ายมาก very easy อ่า easy มากหรือว่าง่ายมากนะครับ พยัญชนะตัว L ตัวพิมพ์เล็ก เขียนยังไงลูกมีขั้นตอนเดียวใช่ไหมครับเนี่ย มาดูบรรทัดที่มี ตัวเส้นตรงดำๆนี่ไหมเห็นไหมลูก คราวนี้มาหัดทำพยัญชนะตัว L ซึ่งเป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับ มีขั้นตอนเดียวอาวานิสอตามรอยประลูกข้างบนนะครับขีดข้างบนลงล่าง อ่าพร้อมกันหนึ่งสองสามชืบ อ่าขั้นตอนเดียวเองลูกง่ายไหมครับอ่าเราก็จะได้พยัญชนะตัว L ออกเสียงเหมือนกันนะครับ ออกเสียงเหมือนกัน L อ่าตัวพิมพ์เล็กนะครับอ่าอีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสามวางข้างบนขีดข้างบนลงล่าง อ่าห้ามแตกแถวนะครับห้ามออกนอกรอยประ เชิบเราก็ได้พยัญชนะตัว L ที่สวยงาม อ่า ทำให้เสร็จนะครับแล้วก็ทำให้สวยงามแล้วก็สุดท้ายก็อย่าลืมระบายสีนะลูกอ่าเพิ่มเติมเพิ่มเติมระบายสีหน่อยระบายสีดอกบัวสีอะไรเอ่ย teacher ดอกบัวบ้านผมสวยงามมากเลยผมปลูกดอกบัวอยู่หน้าบ้านอ่าก็ว่ากันไปนะครับสีขาวสีชมพูสีม่วงก็ว่ากันไปอ่าก่อนจะปิดคลิปนะครับ teacher ก็มีบทเพลงมาฝากบทเพลงเกี่ยวกับ letters จำได้ไหมเออบทเพลงเกี่ยวกับ letters ก็คืออ่าเพลงพยัญชนะ นะค พยัญชนะตัว A ถึงตัว Z พร้อมกัน A B C D E F G H I J N O P Q R S T U V W X Y S. Last one, last one. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. โอเคสำหรับคลิปนี้ teacher ขอกล่าวคำว่า Goodbye student. Goodbye.